วันนั้นที่เราไปรับปริญญาหลังจากที่เรากลับเนี่ยมีกวินมาหามะนาวเราทราบเรื่องนี้หรือเปล่า
ครับ ทราบครับทราบฮะ
มีได้คุยกันไหมครับ
กับ
มะนาว
อ๋อกับมะนาวเหรอฮะก็มีครับมีครับผมคือความจริงเนี่ยเราก็ต้องแสดงความยินดีนะครับผมเพราะว่างานรับปริญญามีคนมาเยอะๆมีคนมาให้กำลังใจเยอะๆก็ดีอยู่แล้วครับผมว่านะฮะเป็นเรื่องที่ดีฮะ
เหมือนแบบมันจะมีข่าวว่ามะนาวเนี่ยแบบ คุยหลายคนอะไรเงี้ย ลังเลไม่ตัดสินใจเลือกใครสักทีอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้นะอันนี้ก็ได้คุยบ้างนะครับผมเราก็เป็นห่วงเรื่องของมะนาวเรื่องนี้เหมือนกันฮะแต่ว่าจากที่คุยกันเนี่ยเราก็ เขาไม่ได้ว่าจะไม่คุยกันเลยแต่ว่าเขาก็เป็นพี่น้องกันก็ยังคุยยังติดต่อกันนะครับเราก็เลย เป็นห่วงเรื่องข่าวแต่ว่าไม่มีอะไรนะครับผมเป็นการไปแสดงความยินดีนี่ก็ดีแล้วนะครับผมสำหรับทุกคนนะฮะ
แล้วสำหรับเรากับมะนาวคะตกลงอะไรยังไงเอ่ยสถานะ
ก็อย่างที่บอกครับว่าเป็นเพื่อนคนสนิทอะไรเงี้ยพิเศษด้วยเหมือนกันอะไรครับ
เหมือนเราก็พิเศษอะไรอย่างเงี้ยส่วนมะนาวเองเขาก็ยังไม่ชัดเจนเนี่ยคนก็เลยมองว่าเหมือนเราก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของเขาด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่หรอกครับไม่หรอกครับก็อย่างที่เคยบอกว่าเราไม่อยากปิดกั้นตัวเองทั้งตัวผมแล้วก็ทั้งมะนาวด้วยนะฮะถ้ามีโอกาสหรือว่ามีคนคุยเราก็สามารถศึกษาคนอื่นได้อะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่เราไม่ปิดเราไม่ปิดกั้นตัวเองเพราะว่า ผมกับมะนาวเนี่ยเราเป็นเพื่อนกันมานานนะครับ6-7 ปีแล้วฮะแล้วก็ตอนนี้มันคุยกันแล้วมันโอเคมันลงตัวเรามีอะไรเราปรึกษากันแล้ว อย่างที่บอกว่าไม่แน่เราอาจจะเป็นเพื่อนกันแบบนี้ก็ได้ครับมันก็เป็นสิ่งที่ดีอะไรเงี้ย
ที่ไม่กล้าพัฒนาความสัมพันธ์เพราะว่ากลัว อะไรหรือเปล่าคะถึงไม่กล้า
ไม่ได้กลัวครับไม่ได้กลัวครับหนึ่งคือมะนาวก็เพิ่งเรียนจบแล้วเขาก็อยากทำงานเต็มที่เขาอยากตอนนี้มีทั้งธุรกิจส่วนตัวด้วยเขาก็อยากลงแรงทั้งหมดที่เขามีเต็มที่ก่อนกับเรื่องงานก่อนเราส่วนเราก็เหมือนกันเราก็อยากจะเต็มที่กับเรื่องงานให้มันโอเคก่อนนะครับ
เหมือนแฟนคลับทางด้านกวินแล้วก็มะนาวเองเขาก็อยากให้สองคนนั้นกลับไปคบกันด้วยเรารู้สึกไงบ้างคะมิก
ก็เห็นด้วยเหมือนกันนะมีด้วยเหมือนกันมีเห็นด้วยเหมือนกันก็ แล้วแต่ครับแล้วแต่ครับอย่างที่บอกครับเราไม่ปิดกั้นตัวเองนะครับผม
เราไม่มีรู้สึกเสียใจหรืออะไรงี้เออ
เออน้อยอะไรอย่างงี้บ้างไหม
นอยๆอะไรงี้ไหมคะ
มันก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อยแต่ <laughs> ไม่คืออย่างที่บอกครับว่าเราเป็นคนสบายๆสบายๆเราไม่ปิดกั้นตัวเองเราให้โอกาสเขาให้โอกาสเราอย่างเงี้ยเราโอเคกว่าครับดีกว่า
เหมือนจริงๆเราอยากชัดเจนนะคะแต่ว่ารออีกฝ่ายหนึ่ง
เออไม่หรอกครับไม่หรอกครับ เราคงยังไม่พร้อมทั้งสองฝ่ายด้วยแหละฮะอย่างที่บอกว่าอยากทำงานเต็มที่ก่อนนะครับผม
กลัวทางมะนาวจะดูไม่ดีไหมคะแบบว่าเป็นอย่างที่บอกว่าแบบคุยหลายคนนั่นนี่
ก็เป็นห่วงครับก็เป็นห่วงใช่ครับเป็นห่วงเหมือนกันก็ อยากจะบอกกับทุกๆคนไว้ก่อนเลยนะฮะผมอาจจะช่วยบอกด้วยช่วยบอกกับทุกคนนะครับว่า เขาก็ ไม่ได้มา คบสองฝ่ายอะไรอย่างนี้หรอกครับแต่ว่ามันเป็นการเขาเรียกว่าให้โอกาสซึ่งกันและกันแล้วก็ ที่ไปแสดงความยินดีเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเขาก็ยังคุยกันอยู่ยัง มีสิ่งดีๆให้กันอยู่ดีกว่ามาทะเลาะกันอะไรอย่างนี้ไม่ดีครับผม
แต่ว่าเราไม่เคยคุยเรื่องสถานะกันเลยใช่ไหม
ไม่ครับไม่ครับไม่ค่อยคุยเท่าไหร่ฮะอย่างส่วนมากถ้าเจอกันก็คุยเรื่องงานปรึกษาอะไรกันนี้มากกว่าครับ
จะทำให้เราแบบทำตัวต่อกันลำบากมากขึ้นไหมคะถ้าเกิดว่ามันนานๆไปอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมฮะเรายังผมเป็นคนสบายๆสนุกอยู่แล้วนะผมก็แย่ๆของผมเหมือนเดิม
เราจะกลัวมีปัญหากับมากับวินไหม
ก็ไม่นะครับไม่นะฮะคือ เอาจริงๆเนี่ยผมก็เคยเจอแล้วก็เคยคุยกันเราก็โอเคเราไม่มีปัญหาอะไรฮะ
ค่ะทีนี้มาถึงเรื่องงานบ้างเนาะเห็นเขาบอกว่าตอนนี้มิกกลายเป็นพระเอกคิวทองแล้วค่ะ
โอ้โห ไม่ขนาดนั้นหรอกครับผม
เออ
<laughs> ก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆหลายๆท่านหลายๆโอกาสที่ให้ผมนะครับผมก็รับทุกโอกาสครับเต็มที่ฮะแล้วก็เต็มที่ทุกอย่างครับผม
จริงๆมีงานเข้ามาเยอะไหมคะ
ก็พอสมควรครับพอสมควรฮะ
เหมือนจากการพลิกบทจากบทร้ายกลายมาเป็นพระเอกเต็มตัวเลยก็เลยแบบว่ามีงานเข้ามาเยอะขึ้นมากขึ้นเรารู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่า
นอกจากการ
ต้องเต็มที่มากขึ้นนะครับผมเพราะว่าถ้ามีงานเยอะขึ้นเราก็ต้องพักผ่อนเยอะๆแล้วก็เต็มที่กับทุกงานครับ